เช้าวันอาทิตย์ สามสิบ กรกฎาคม สุดสดใส ที่กัซซันพาโนรามา สบายสบาย สไตล์ฟ้ากัซซัน พรหมพรอิ่มจิตเมตตา ผู้บริหารระดับสูง ออกรอบตีกอล์ฟแวะคุยกับเด็กๆ ทั้งแคดดี้ และมาแชลก้อย บอกมาอยู่กับคุณฟ้าตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี ตอนนี้ สามสิบ ปีกว่า ลูกเจ็ดขวบละ มีรายได้ดีและใกล้บ้านเด็กๆ แฮปปี้ เราแฮปปี้มากกว่า เพราะเป็นแม่ของชาวกัซซันกว่า ยี่สิบ ปี มีลูกๆ สามกัซซัน รวมเกือบ หนึ่งพัน ชีวิต ปลื้มค่ะที่ได้ดูแลเขาผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านมาแล้วทุกวิกฤต แต่ก็เลี้ยงพวกเขารอดหมดเงินเดือนตรงเต็ม และอยู่ครบทุกคนทุกวิกฤตที่ผ่านมา มันคือความสุขของคนเป็นแม่ เหนืออื่นใดค่ะ ที่ลูกไม่เคยแท้งหรือตายแม้แต่คนเดียว มันคือบุญและทานสูงสุดแห่งชีวิต สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สุขสันต์วันอาทิตย์ที่สดใส ความสุขข้างตัวจริงๆค่ะ สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแคดดี้แคดดี้เบอร์อะไรนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สองแปดห้าค่ะ
สองแปดห้าสองแปดห้านะคะ วันนี้แคดดี้สองแปดห้าถึงคุณฟ้าถึงนี้เออบุกเออพาโอเคใช่ไหม
โอเคค่ะโอ
คุณฟ้าตีเป็นยังไงบ้างแคดดี้ดีไหม
ค่ะดีค่ะให้ติ
ฮะเกือบได้พาทุกหลุมเลย
ดีดีค่ะดีค่ะเกือบได้พาทุกหลุมค่ะ
เออ <laughs> เกือบนะ มีได้พาสักหลุมนะคะ
ค่ะ
วันนี้อากาศดีเนาะ
ค่ะ
แขกเยอะแคดดี้ทำงานมากี่ปีแล้ว
สองปีแล้วค่ะ
ได้ทิปดีไหมรายได้ดีไหม
ออนไลน์ค่ะ
อ๋อเหรอพอได้เดือนนึงได้เท่าไหร่หมื่นกว่าบาทได้ไหม
ไลน์ค่ะ
เลี้ยงลูกได้เลยนะขยันขยันนะหน้าไฮได้เดือนเท่าไหร่สองหมื่นกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะต้องเชียร์แขกนะโปรโมชั่นตอนนี้ยังไงเอาพูดโปรโมชั่นให้คุณฟ้าดูสิหนูฉายไปรอบๆแล้วกลับอันนี้ เออ แล้วก็กลับมาโปรโมชั่นเป็นยังไงตอนนี้สนามเลกาซี่เท่าไหร่พาโนเท่าไหร่
ลาเลกาซี่หนึ่งพันสองร้อยค่ะ
อ่ะ โค้ดเลยเวลาพูดเลกาซี่เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยค่ะ
พาโนเท่าไหร่
พันโลเก้าร้อยห้าสิบค่ะท่านโปรโมชั่นค่ะ
เฮดบอส เดี๋ยวตีตายเลยพูดสามครั้งคราวหลังที่แคดดี้ต้อง training เดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมเจ็ดโมงครึ่งนะแคดดี้ต้องรู้โปรโมชั่นต้องท่องเป็นพูดเป็นนะคะ เอ่อตอนนี้เลกาซี่มันแพงกว่าหน่อยพันสามร้อยทุกวัน พาโนพันสองร้อยทุกวันถูกกว่าร้อยหนึ่งเข้าใจใช่ไหมแต่โปรโมชั่นแต่ถ้ามาสองคนคู่ เอ่อที่เลกาซี่ก็จากพันสามก็จะลดเหลือคนละเก้าร้อย เข้าใจไหมแต่เป็นเฉพาะวันจันทร์กับวันพุธจำได้นะ
ค่ะ
ที่เอ่อพาโนรามาก็จะเหลือ เอ๊ะอันนั้นเก้าร้อยเก้าสิบใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเออเออเอาใหม่ ที่เลกาซี่พันสามกี่ฟรีรถกับแคดดี้ถ้ามาเดี่ยวพาโนรามาพันสอง
ค่ะ
แต่ที่เลกาซี่เนี่ยถ้ามาสองคนเฉพาะวันจันทร์กับวันพุธถ้ามาแพ็คคู่ ก็จะเหลือคนละเก้าร้อยเก้าสิบตีสักพันหนึ่งเข้าใจยังจันทร์กับพุธนะจำได้แล้วก็พาโนนี่ก็พันสองแต่ถ้ามาวันจันทร์วันพุธก็จะเหลือคนละแปดร้อยเก้าสิบก็ตีสักเก้าร้อยแต่แบบจันทร์กับพุธเลกาซี่ก็คือพันหนึ่งถ้ามาคู่พาโนก็คือเก้าร้อยเอาใหม่เอาท่องใหม่โปรโมชั่น เร็วท่องใหม่
สวัสดีค่ะ
อ่ะบอกอ่ะโฆษณาสิ
กติเบอร์สองแปดห้าค่ะ
อ่ะโฆษณาสิโปรโมชั่นยังไงเอาพูดเร็ว
โปรโมชั่นเลกาซี่ค่ะ
อ่า
พันสามค่ะ
อ่า
ถ้าวันธรรมดาแพ็คกู้ค่ะ
อืม
หนึ่งพัน
แพ็คคู่
หนึ่งพันค่ะ
แพ็คคู่หนึ่งพันนะ
ค่ะ
สองวันเฉพาะจันทร์กับพุธ
ค่ะ สองวันค่ะ
จันทร์กับพุธ
พาโนค่ะ
อ่า
พันสองค่ะ วันธรรมดาอ่าแพ็คคู่ค่ะ
ทุกวัน
เก้าร้อยห้าสิบค่ะ
เก้าร้อย
อ๋อเก้าร้อยค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบก็คือเก้าร้อยนะ
ค่ะ
ไปคราวหลังคราวหน้ามาต้องเป๊ะกว่านี้นะ
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นแคดดี้เป็นพนักงานเนี่ยซุ้มเซิร์ฟนะคะเดี๋ยวต้องอบรมนะคะต้องรู้ราคาโปรโมชั่นคุยกับลูกค้าเรื่องราคาได้หมดนะอันนั้นคือไออันอันเป็นหน้าที่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณฟ้าจะประชุมนะคะแคดดี้เอ่อคุณเต้ปกติคุณฟ้าไม่ยุ่งหรอกแต่อยากคิดถึงแคดดี้นะคะเห็นเต้จัดอบรมเนี่ยแคดดี้นะคะใครมีปัญหามีอะไรก็อย่าให้เกินสองสัปดาห์ครั้งหนึ่งนะคะสองสัปดาห์ทุกวันจันทร์นะคะเออนี่สัปดาห์ที่สองเต้ยังไม่นานละฉะนั้นพรุ่งนี้คุณฟ้าไม่ได้คุยแคดดี้นานละคิดถึงแคดดี้นะเดี๋ยวค่อยทำคลิปสั้นๆพรุ่งนี้ประชุมเจ็ดโมงครึ่งเช็คชื่อนะที่ซุ้มแปดเหลี่ยมนะสองสนามเลยใครไม่ได้ออกรอบแล้วก็แปดโมงเริ่มประชุมครึ่งชั่วโมงเพราะคุณฟ้ายุ่งครึ่งชั่วโมงจะจบหมดใครมีปัญหาอุปสรรคอะไรไงบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอโทษค่ะ